บ่าวไทโส้สวัสดีครับ ละออครับ ละออ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ FC ทีนี้ก็ดูมะม่วงกวน FC นะ นี่ครับผม อันนี้ นี่เป็นมะม่วงตากแดดที่ผมตากไว้นะครับ FC ดูสภาพมันนะครับผม <laughs> อย่าหาทำ นั่นก็โอเคนะครับผมเนี่ย ใช้ได้นะครับผม นี่ ก็ชิมดูก่อน มันเหนียวมาก เห็นเหนียวมาก อร่อยเลยครับ เนี่ยมะม่วงที่ผมตากไว้ FC นะ ก็ถือว่า แข็งเป๊กเลยครับผม นี่เป็นมะม่วงที่คุณยายผมทำไว้ ใส่ใบไม้นะครับผม เย้ เย้ นี่เป็นมะม่วงที่ตากเสร็จแล้วนะครับผม โอ้ ม้วนหน่อย โอ้ สวยนะครับผม โอ้ ครับ
ดู ดู
โอ้โห เออเนาะ สวยงามเนาะ
ลายมันเป็นใบไม้ เห็นไหม ลายสวย
เป็นลายเนาะ
นี่
โอ้
ตัวนี้ยังไม่เสร็จตัวนี้
เออ เป็นแผ่นเลย
พรุ่งนี้ตากต่อนี่
เหรอ ยังไม่แห้งเนาะ
ลายสวยมากเลย
ครับ เออ
เก็บได้จนจะแห้งแล้วตัวนี้
เนาะ ดูเป็นม้วนๆ นี่พี่นะ นี่
เก็บไว้เป็นปี
สี นี่สีดำน่ะ
ดำ
เออ
ดำมันเอาม่วงต่างเพศต่างไพ
อ๋อ ม่วงคนละอย่างนะ
เออ คนละอย่าง
นี่มะม่วงอะไรนี่
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้ว นั่นมะม่วงอะไร
เนี่ยมะม่วงลอง
มะม่วงอกล่องเนาะ อ๋อ
น้ำไม้
มะม่วงอกล่องมันจะดำ FC
นี่ แต่ก็ยายไม่ได้ปั่นนะนี่นะ นี่เครื่องปั่นยาย
เดี๋ยวดูตรงที่จริงกัน
ดูสิ สีของ
โอ้ย สวยงามครับผม โอ้โห
ปั่น ปั่น ปั่นแล้วก็ปั่น
โอ้ย ดูครับผม
สวยงามมาก
สวยงามนะ FC นะ โอ้ยครับ เดี๋ยวปื้อดูก่อน
ดูปึ๊บ เอาม้วนออกมาเลย นี่ เออ
เอา นี่ FC
กินได้เป็นปี
เออ นี่ครับผม แล้วเก็บเป็นปิ๊บไว้ฮะ นี่ให้ลม
มันถึงลม
ให้ลมถูก โอ้ FC เยอะแยะครับนี่ ดู
สวยๆ
ดูครับ บางๆ นี่ ดูนี่ นี่เป็นแผ่นๆ นะครับ นี่ นี่
ดีกว่าให้ใจทิ้ง
เออ ดีกว่าปล่อยให้เน่ามะม่วงเน่าใช่ไหมนะ ก็มากวนมาทำเป็นมะม่วงกวน มะม่วงแผ่น
ไม่เลิกอะไรเลิกตัวโคนะฮะ ไม่เลิกเป็นแผ่นๆ เลย ให้ใบมือเลยเสร็จแล้วตัวเกียร์
เนี่ย
ตัวเลยอ่องกองเออ
เนี่ย
นั่นแหละ
เนี่ยผม นี่ เป็นแผ่นเลยนี่ โอ้ เป็นลายใบไม้แล้วครับผม สวยงาม นี่ FC โอ้ เยี่ยมนะครับผม อันนี้เป็นการถนอมมะม่วงให้กินนาน FC นะ ดีกว่าให้แมงวันกิน เน่า
หลานมาจากกรุงเทพปีหน้า
ครับผม ปีหน้ากินได้ครับนี่ เดี๋ยว ดูนี่ปิ๊บครับ นี่ปิ๊บนี่ นี่
มา
ปิ๊บก็มี แต่อันนี้เป็นมะม่วงมะม่วงร่องเนี่ย
นี่ อ่องร่องมาสีดำ
นี่ร่องสีดำพี่นี่
นี่กล้วยตากแห้งวันนั้นน่ะ เก็บไปแล้ว
อันนี้เป็นกล้วยตากนะครับผม
กล้วยตากแห้ง
ก็กินได้อีกหลายวันหลายปีนะครับผม
ของกินไม่อดไม่อยาก
ครับผม อ๋อ นี่
ดีกว่าให้
ชอบลาย
ให้ใจทิ้งเฉยๆ
ลายนี่สวยงามใช่ไหม ดู โอ้ สุดยอดนะครับ สวยงามนะครับผม
สวยๆ
นะครับ แผ่นสวยงามมากนะ FC
แดดก็แดดเกิน มันจะสวยเกีย
เหรอ
เออ
แดด แดด ตากแดดได้เนาะ ครับผม
เรียบร้อย 10 องศาตอนนี้
สวย เดี๋ยวผม นี่นะครับ โอเคครับผม
อร่อยมากเลยอะ หวาน ชิมดูสิ
ชิมดูนะครับผม ชิมใบใหญ่เลยผมเนี่ย อ่ะ
ชิมดู
แข็งเลย
ที่เนี่ย หวานไหม
อร่อย
หวาน ก็หวานแหละ ไม่ได้ใช้น้ำตาลน้ำเตยนั่นน่ะ
น่ะ
ปลอดสารพิษ
กรอบมากเลย ใช่ มัน
อร่อย ไม่ได้กินอะไรมะม่วงเมื่อมันขาดไปนะ เก็บไปกินนานเดียว ทีนี้มะม่วงมัน
เป็นการเอามะม่วงที่สุกเก็บไว้กินนานนะ FC นะ แต่ถ้าปล่อยเป็นลูกมันคงไม่ได้ อยู่ได้ไม่นานนะ เน่าหมดนะครับผม
นี่เลย
ก็มากวนแบบนี้นะครับ สวยงามนะ FC สวยงามมากนะครับผม โอเคครับ
บ้านผมของกินหมดอยากไป
แล้วก็มะม่วงมันเยอะ มะม่วงเหลือเยอะนะ รอสุกก่อน
จบแล้ว พอแล้ว
อะไรเนี่ย นี่คือตัวยังไม่ได้แกะ คือ
มันไม่แห้งเลยอะ
อืม
โอ้ยจะได้ทะเล
อันนี้มะม่วงตากผม <laughs> ไม่ผ่าน FC ฮะ แต่ว่าอร่อยดีนะ อันนี้อร่อยดี แต่ว่ามันจะดูแบบ ไม่อะไร ไม่เป็นแผ่นเท่าไหร่นะครับผม นี่ยังไม่แห้ง FC ยังแกะไม่ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูมะม่วงสุกนะครับผม ทำให้กินได้นานๆ FC ก็ทำเป็นมะม่วงกวนนะครับผม อร่อยเลยครับผม โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ รอ สวัสดีครับ